มันมีการแข่งขันกับตัวเองเล็กๆโดยที่ผมไม่รู้ตัวในวัยเด็กถ้าเป็นกีฬาที่เป็นกีฬาผมไม่เคยได้เล่นเพราะตัวเล็กเพราะเขาก็จะวัดกันว่าสมมุติว่ามีไปยี่สิบคนแบ่งกันหรือสิบเก้าคนเนี่ยผมมันจะเป็นตัวแถมเป็นตัวสำรองที่เราตกตัวรู้สึกว่ามันไม่มีใครอยากได้เราอะเพราะเราไม่ได้มีความสามารถนะคุณอีก
น้อยใจไหม
ในตอนนั้นไม่ได้คิดน้อยใจคุณอีกแต่คิดแค่ว่าโอ้ถ้ากูได้ลงนะกูจะทำให้มันเต็มที่ แล้วเวลาเล่นเนี่ยมันไม่ได้ลงไปเล่นเหมือนคนอื่นนะคุณอีกนะให้ผมไปเป็นโกคือเล่าแล้วมันก็มันเล่ามันหัวเราะนะแต่จังหวะนั้นนะเราไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมน้อยใจดีใจแล้วที่ได้ไปเป็นโกเราก็เต็มที่เราก็ไม่กลัวเจ็บเราก็ไม่กลัวอะไรเงี้ยคุณอีกแล้วพอเขาเลิกเล่นเนี่ยผมก็จะเลิกช้าหน่อยให้เพื่อนเตะอัดใส่ผมก็พุ่งซ้ายพุ่งขวาจนรู้สึกว่าถ้าเป็นโกแล้วเหนียวเอาไอเบียมาเป็นจนสุดท้ายผมก็ไปเป็นโกของตัวโรงเรียนกีฬาจังหวัดของเบญจมราชูทิศเนี่ยอันนี้คือผมเล่าคร่าวๆว่าในมุมมองของการที่เรารู้สึกว่าเราเป็นตัวสำรองเนี่ยมันจะมีพวกนี้อยู่ว่าขอแค่โอกาสให้เราได้ได้โชว์ฝีมือเพราะฉะนั้นมันอยู่ตรงไหนก็ได้
โอ้โห